ประตูฉลองอะไรนะ
ฉลองวันเกิด
ใครอ่ะ
เมียสุดที่รักครับ
เขินเลย
ยิงอีกเรื่อย
ยิงอีกเรื่อยๆ
มีอีกแน่มีอีกแน่ครับ
จะรอดู
หมายถึงยิงประตูครับใช่ครับ
สวัสดีสวีดัสวันนี้ลำพูนวอริเออร์พบกับนครราชสีมา เอฟซี ลำพูนห้ามแพ้นะ ถ้าแพ้อีกแล้วเขาชนะ มีหวังอยู่ท้ายตารางแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเกมแล้วนะ บอลเตะได้นิดหน่อยนึงละ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมในสนามกัน เอาหน่อยลำพูนสวยลำพูนสวย ก่อนน้องเพิ่งมาถึง <laughs> วันนี้มีอยากกินยำ
มี ลาบอีสานวาซีนายกมีอย่างพี่พี่เอาอย่างมา สองอย่าง
เจ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อปลาส้มพะเยา มีย่างมียำมะม่วงมีแกงโฮะ
อันนี้
มีตีซุปเปอร์
คุณซื้อสายใต้
เออมีเยอะแยะ มีทุกอย่างมียำไส้ตัน มีลาบมีลาบปลาตั้มท้ายที่สุด
อ๋อแต่ละคนเอามาหอมหอมกันเนาะ
ใช่ ค่ะคือเอามาหอมกัน
วันนี้เราจะทำได้ก่อน
เตรียมใจจะมาอมลองบ๊วยละเลยนะ
ถ้าถ้าถ้าเขาการแถวนะ นู่นเด้อท้ายตารางแน่นอน
ท้ายตารางสวัสดีครับไอ้ไป
ไป ขึ้นไปแล้วเจ้า เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน นี่ค่ะ แล้วไปนั่งโซนไหนน่ะ อ๋อ เจ้าเดี๋ยวเจอกัน มาดูคุณคุณ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
จิ้มหมูกรอบไหม
จิ้มเลยละกัน แต่น้องบอกจิ้มด้วยนะ
เดี๋ยวกินไปก่อน แล้วจิ้มแล้วแล้วก็จิ้มครับเพราะมันต้องกินกับซีฟู้ดน้อง
อันเนี้ย
เดี๋ยวเขาหน้าเอาซีฟู้ด
อืม
หมูกรอบมันนุ่มอยู่แต่อันนี้ทอดกับเรียนฝากป้าเพิ่นทอดเพราะเขาไม่ได้ทอดเขาทำมาแล้วเขาทอดไปจากบ้านหน่อยละเขาป้าเอามาสะดุ้งด้วยกันเลย สะดุ้งน้ำมัน
หมูกรอบอร่อยอ่ะ อ่ะ รอบหน้าอ้ายมาขายเนอะ
อ่ะโอเคแม่แน่แม่แน่
โอเคเจ้า
อย่ามาได้ไงเก๋จีนะ
อร่อยมากรอบหน้ามาซื้อหัวหัวมุมตรงทางเข้ารถนี่เลย อ๋อ เอาอันนี้สองไม้เจ้า แล้วก็อันนี้สองลูกชิ้นสอง
อันนี้หนึ่งอัน
สองเจ้า
อันนี้สอง
เจ้า อืมมาแล้วครับมาแล้ว อ๋อ เสียงกลองดังมากดังยิ่งกว่าเสียงอ้อยเอง อ๋อ ดูสิ ขนาดคนมาน้อยแต่กองเชียร์นี่เต็มร้อยนะบอกเลย มาแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้ว จบครึ่งแรกแล้วเสมอกันศูนย์ศูนย์ เออเอาหน่อยนะลำพูนครึ่งหลังอยากเห็น สักลูกสักสองสามสี่ลูก เอาหน่อยสู้ๆเอาใจช่วยลำพูนเลยเนอะ ครึ่งหลังแล้วเรามาชมเกมครึ่งหลังกันเถอะ เอาให้ได้นะเอาให้ได้สักหนึ่งสองลูกแล้วกัน บุกเอาบุก บุกแล้วต้องทำประตูให้ได้ด้วยละกัน อืม หายไหมครับ
ถ่ายรูปไหม
เจ้า
ถ่าย
ลำพูน ลำพูน ลำพูนสู้เว้ย มองมองแล้ววิ่งเว้ ลูกแม่ โอ้ยไม่ใช่โปแม่ นึกว่าของ โปแม่ ไม่ได้เล่นแสงแล้ว อันมองโปแบร์เป็นมองมองเฉย หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ เสียดายเจ้าเบอร์สาม เอาไหม ลำพูนวีอาร์ลำพูน ลำพูน ลำพูนวีอาร์ลำพูน โอ้ยสองศูนย์แล้วค่ะวัดมา
เกมเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะ
รูปเกมเป็นไงบ้าง
ฮะ
รูปเกมเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
รูปเกมเป็นไงบ้าง
วันนี้ลูกเกมคือดีบุก ครึ่งครึ่งหลังมาเนี่ยบุกแล้วมีสกอร์แต่ครึ่งแรกอะบุกแล้วไม่มีสกอร์แต่ครึ่งก็คือวันนี้ทำได้ดีมาก
ไปเลยโอ้ยได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนบอลบอลโอ้ยบอลแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนห้าลูกเอาสี่ห้า ลำพูนชายโย สามลูกแล้วเว้ย จบเกมแล้วลำพูนวอริเออร์ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ต้องอย่างนี้ดิในบ้านนะนอกบ้านก็ต้องทำให้ได้นะนัดหน้าไปเยือนหนองบัวสู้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 เขาต้าวงัว ไม่ต้องกลัวขยับเข้ามาเลยขยับเข้ามาเลย วันนี้นะครับ ผลงานเรารู้ถึงแล้ว ทุกคนสุดยอดมาก วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เล่นเพื่อพวกเราเป็นของขวัญวันปีใหม่ของพวกเรานะครับผม วันนี้เราจะขอบคุณทุกคนในสไตล์ของพวกเรานะครับผมทุกๆคนครับผมขอชูมือขึ้นหน่อยครับ
วันนี้วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ เสียงไม่หายหมดเลยค่ะ
<laughs> กองเชียร์เต็มที่นักเตะก็เต็มที่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าแล้วอากาศเป็นไงบ้างวันนี้
อากาศหนาวนะคะ แต่แม่ไม่หนาวค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
นะ
สวัสดีค่ะเจ๊ตัก
จ้าจะตักอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
นี่คือแม่อยู่นี่
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
สามแต่ดีใจ ดีใจ ถึงนะต้องเชียร์ตลอดเชียร์ตั้งแต่บอลมาเป็น เชียร์อย่างเดียวเจ้าอย่างอื่นโอ้โหเจ้า เจ้าดี
แล้วอากาศเป็นไดพ่องเจ้าวันเนี้ย
หนาว
หนาวเหมือนสกอร์นี่ก่อ
เอ้ย เต็มที่เลยวันนี้วันนี้เจอ เจอทีมได้เจอกันเมินละ
อากาศเป็นไดพ่องวันนี้
หนาวมากครับวันเนี้ย
หนาว
เสื้อแขนยาวนอนเลยครับ
แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยมันก่อนที่เก็บสามแต้มในบ้านได้
แม่นครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรอย่างในนัดหน้า
นัดหน้านี่ผมขอ แปดศูนย์ เออผมขอชนะเลยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นโบแล้วครับ เออนัดหน้าที่ผมเปิดใจนะ
หนองบัวไปเยือนนะ
หนองบัวชนะสามศูนย์ไปเลยแต่ว่าขอนัดชนะทูแบงคอกแล้วครับชนะหนึ่งศูนย์กับโบแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามาที่ขุนศึกสายใต้กันได้ห้องเจ้าสวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้ของขาย
นี่ของโคราช เคยบ้านเรา
วันวันเจอแบงแบงคอกขอให้
สามแต้มเหมือนกัน
สามแต้มเหมือนกันขอให้กองเชียร์มาเยอะๆพวกเราสายใต้ไม่ทิ้งถอย